เล่นไม่เป็นก็อย่าเล่นสิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพัดเหนียวอะไรเฮ้ยจะกินข้าวเกรียบไหมฮะ
ผมทำอะไรผิดนะครับ
โอ้โห บอกให้ไปฝึกมาก่อนไม่ฟังเลยอะ
ผมแค่อยากจะเล่น
แย่จริงๆ
โอ้ไม่จิ้มจุ่มนายเอาอีกแล้วใช่ไหมรอบนี้ก็อนิเมะส All Star ฟัก เป็นด่านอนิเมะรวมอนิเมะแอคชั่นแม้แต่หนวดเขียวเราก็กำลังปล่อยพลังขึ้นเต่าคาเมคาเม อันนั้นมันพลังขึ้นตดเฮ้ย ผมก็มาในด่าน All Star อย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าเพื่อนของผมนะมันเล่นเยอะเหลือเกินนะหมายถึงว่าเพื่อนใน Roblox นะครับผมก็มาดูกันนะฮะ เข้าเกมมาทีไรก็เจอแต่หน้าเพื่อนแม่งกำลังออกันอยู่ใน All Star สมกับเป็นออนั่นแหละนะ <laughs> มาถึงก็ได้ซุปเปอร์ไซย่าโกคูกับนารูโตะมาอย่างนั้นเหรอ พร้อมกับเพชรแจกฟรีเฮ้ยเลเวล0อันนี้มันอะไรเนี่ย auto skip แล้วก็กดให้ ก็ เอฟเฟกนะครับแล้วก็ auto skip กดเปิดไปไม่รู้มันเกี่ยวข้องอะไรกันนะ ส่วนเสียงก็ปิดไปนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เอาแหละรอบนี้เรามาอยู่ในเมืองที่เหมือนจะร้างแต่ผู้คนมากมายเฮ้ยมันคนตรงข้ามกันเลยนี่วะ เฮ้ยกูมีสายแว้นซะด้วยอะไรครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วมันเล่นยังไงวะผมก็ไม่เคยศึกษาข้อมูลอะไรมาเลยอันนี้คือ quest สินะเมื่อคุณเลเวล <laughs> กลางเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> อันนี้มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย เป็นคำชมที่น่าภูมิใจมากๆคำชมตัวเองอะนะ ให้ไปไหนวะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะแน่นอนว่ามันก็ต้องเดินไปเลเวลสิก่อนอื่นก็แน่นอนหันซ้ายหันขวาก็เป็นดาวนาเมกก่อนนั่นก็คือยานของฟิสเซอร์นะครับก่อนอื่นก็ warp ขึ้นยานไปเลยนี่มาอยู่ในยานแล้วโอเค ภาพค่อนข้างจะสวยงามพระราม7จริงๆอะนะเอาตัวละครใส่หรือยัง ยัง <laughs> ยังไม่ได้ใส่เลยตอนนี้มี2ตัว แล้วเราก็กดใส่ตัวละครไปเลยนี่เป็นไงล่ะแล้วก็มีนารูโตะ กับซงโกคูอ๋อถ้ากด summon แล้วอ้าว กด summon แล้วกูอาไปไหนวะเนี่ย อ๋อถ้ากดคำว่า summon แล้วเราก็จะมาอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะเมื่อคืออีกหน้าต่างหนึ่งคือหน้าต่างสุ่มตัวละครอย่างนั้นเหรอ แล้วก็จะกดมาทำไมแล้ววะเนี่ยเฮ้ยหน้านี้แล้ว ผมก็เป็นไก่ผู้หลงทางบ่อยซะด้วยนะ มันเกมแคบแค่นี้มึงไม่น่าจะหลงนะใช่ไหม ผมก็แกล้งว่าหลงก่อนแล้วกันนะ เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือท่างั้นแหละท่าทาง เจอปักหานกนี้อีกแล้วแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มึงเพิ่งเดินเข้ายานแต่มึงบอกไม่รู้ว่ามึงจะไปไหนเนี่ยชิบหาย ผมก็จะเดินมาที่สุ่มตัวละครก่อนว่าจะรอไกด์นำทางอะนะ นี่ไงมาแล้ว เฮ้ยเจนมาเน่ตามผมมา โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะนำทางผมไปยานอันเดิมนะมันก็ต้องยานอันเดิมอยู่แล้วมันไปฟาร์มเวล เฮ้ยอะไรกับมึงเนี่ย เอาละครับตอนนี้ผมก็มาเข้ายานเหมือนเดิม แต่ถ้าว่าในยานนั้นเราก็ต้องอัดถั่วดำกันในเป็นแซนด์วิชอยู่ในนี้นะ เอ้ยตอนนี้อัดเป็นแซนด์วิชอยู่3ชั้นซ้อน เป็นชั้นไก่ แล้วก็ไส้ถั่วดำซะด้วย แล้วเราก็ว้าเข้ามาในแผนที่ชาเขียวๆ โอ้มันให้ตั้งป้อมอย่างนั้นเหรอ ก่อนอื่นเราก็เอาโกคูมาวางเอ้าทำไมวางไม่ได้วะ อ๋อ ผมเข้าใจละโกคูมันชอบอยู่ที่สูงมันจะมีจำพวกตัวละครที่อยู่ติดพื้นดินไม่ได้ชอบเอาดินแนบหน้ากับตัวละครที่ชอบอยู่สูงๆอะนะ อ๋อโกคูมันชอบอยู่สูงนี่เอง เขาก็เอาโกคูไว้บนเขาแบบนั้นและ ผมก็จะเอานารูโตะยังไม่ได้ตีเลยไม่ถึงระยะปะโธ่ผมต้องเอานารูโตะมาวางข้างหน้าสิใช่ไหม อ๋อ แต่ผมอยากลองโกคูดูแต่ข้างหลังนั้นมันวางไม่ได้เลยนี่หว่า โกคูนายจะอยู่ไกลๆกับฝูงเพื่อนไม่ได้เลยล่ะนายชอบเพื่อนฝูงใช่ไหม ก็ผมก็ไม่รู้ว่าโกคูมันดียังไงแต่คุณบอกว่ามันตีช้ามากก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะ อัพไอตัวนี้ไปก่อนแล้วกันให้มันตันๆ เก้ มีพ่นหมอกอะไรมาไม่รู้ ตอนนี้เสียงไก่ก็ขันให้กำลังใจผมกันว่อนเลย โอ้ขอบคุณมากพี่ไก่ แม้ว่าผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะอาจจะแปลว่าขอข้าวแดกหน่อยก็ได้ แต่ความหมายของผมก็คือสู้ๆนะ Jinkung นะแล้วมันก็เดินลงน้ำได้ด้วยเย้มันเป็นอะไรที่ โคตรดีนะก็มันเดินลงน้ำได้ก็ไม่เหมือนหลายๆเกมที่เดินตกน้ำก็ตาย อ๋อตัวละครตอนนี้ ผมกำลังอัพตัวละครที่โคตรจะดีนั่นคือ นารูโตะ ฮะทำไมมันต้องสะอึกด้วยเนี่ยเฮ้ยมีบางตัวที่อยู่ไกลๆได้ด้วยเหรอโกคูนายไม่อยากอยู่ไกลๆบ้างเหรอ อ๋อ บางตัวละครเท่านั้น ตอนนี้ผมก็จะใช้นารูโตะไปก่อนแล้วก็โกคูวางไว้บนเขาตรงนี้แล้วก็อัพไปเลยเราจะอัพนารูโตะกับโกคู ประมาณกึ่งๆแต่ว่านารูโตะตอนนี้มันปลารัวมากเลยดูดิ มันปลาเจ็บเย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 ็บแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว ขี้ ก็แปลว่านารูโตะนั่นดีกว่าโกคูอย่างนั้นเหรอในความเข้าใจของผมทำไมโกคูหัวสีเขียวทำไมหัวเขาสีดำวะอ๋อมันกำลังสื่อว่าเป็นตัวละครของเราอย่างนี้เหรอกลัวแบบเด็กสงสัยว่าตัวละครของใครว่าไปยืนบนไหล่เขาอะเฮ้ย มันไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังกระทืบตัวร้ายที่มันออกมาจากยานโอ้โห กำลังกระทืบอย่างสะสมและหนุกหนานใจ แต่ว่าในการปาดาวกระจายของผมนั้นไงมันปาดาวกระจายหรือปามีดพกวะ มันเบาบิวหรืออย่างกับปุยนุ่นอ๋อ เราต้องอัพเกรดตัวละครมันให้โหดขึ้นเรื่อยๆ อ๋อเอาละสิ ตอนนี้ผมลองปาดาวกระจายอย่างรัวๆได้ดุกนานใจโอ้กวางบนต้นไม้ก็ไม่ได้แล้ว อ๋ออยู่ที่สูงต้องอยู่ที่บนเขาเท่านั้นไม่เว้นแต่ที่สูงที่เขาเรียกว่าต้นไม้อะนะมันไปยืนบนต้นไม้ไม่ได้ใช่ไหมโกโค อุ้ยเขาพ่นตะกั่วรัวๆเลยคุณเพื่อ40นี่สุดยอดจริงๆ อ๋อตอนนี้ผมเพิ่งเลือกศูนย์เอง <laughs> เลือกศูนย์เนี่ยนะเอาละครับตอนนี้อัพเป็นจิ้งจอกหางเดียว หู เป็นหางเดียวออกมาแล้วก็มีหูออกมาสองข้าง โอเคเปลี่ยนเป็นการโจมตีกลายเป็นมือแดงๆพุ่งขึ้นมาจากดินนะ กลายเป็นนารูโตะหางเดียวไหนมันเก้าหางไม่ใช่เหรอเพื่อนอ๋ออันนี้เพิ่งลากห้องงอกหางเดียวนะ ส่วนไอ้นกฟีนิกซ์เขาก็เป็นการยิงตะกั่วแล้วโคตรรุนแรง เท่ถือว่าค่อนข้างจะเท่นะ เท่พอสมควรเลย ไก่ก็ให้กำลังใจผมอย่างคึกคืนเลยคึกขำตุ้ย มันคึกคืนยังไงวะเนี่ย ผมจะเอาโกคูมาวางไว้บนต้นไม้มันก็ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ย่ำย้วยหัวแค่มากๆเลย นี่อันนี้หมัดปืนกลยังยืดเขาก็เคลือบฮาคิเป็นหมัดปืนไฟ ยังหยืยแล้วโอเคก็ค่อนข้างจะแรงนะตอนนี้เวฟที่12แล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นเวลาอันยาวนานแล้วก็ไม่ยาวนานเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปไวอะนะ ถ้าเล่นแบบมีศัตรูที่อึดๆกว่านี้ไม่รอเป็นชั่วโมงอะไรไงว่าแต่ละด่านเนี่ยเฮ้ย มันอะไรมันจะดูดวิญญาณ พลังชีวิตเราโอ้โหวางบนแท่นแล้วก็ไม่ได้อย่างนั้นเหรอเงื่อนไขมันเยอะจังเลย งั้นศพใครนอนตายตรงนั้นน่ะเราจะไม่สนใจแล้วกันนะว่าเธออาจจะนอนตายโอ้โหเราอยากเปลี่ยนที่ยืนบ้างยืนบนฐานตัวเองก็ไม่ได้ละ แย่จริงๆเลยถ้าสมมติว่ามันเข้าฐานมาเราก็ยืนบนฐานตัวเราเองไม่ได้อะ โอ้ยืนได้บนเขาเท่านั้นแหละโกคูนายนี่มันย่ำแย่จริงๆเลยอันนี้เวสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้โหระเบิดจากวานอันนี้ของใครเนี่ยโจโฉอย่างนั้นเหรอตุ้ยเขาเรียกว่าโกโจใช่หรือเปล่าวะ skill ใครวะ เขาเอาตัวออกไปแล้วอ๋อเขายืนอยู่กับแช้งตรงนี้เท่โคตรเท่เลยตัวละครของเขานั้น แทบจะเท่พูดอะไรคุณเนี่ยมันเท่อยู่แล้วเอาละครับตอนนี้ก็ skill รัวๆอย่างหนุกหนานและหนำใจจนแสงออร่านั้นแทบจะแสบตาเลยทีเดียว เออ แสบตาจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย wave 15จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างนั้นเหรอ monster ไม่ทันได้ออกจากฐานเลยครับคือความโหดนั้นระดับประการจริงๆคุณเพิ่งสี่เสียบ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห นายนี่มันสุดจริงๆ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆ เคดูดิ แทบจะไม่กระดิกเลยฮะ ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยไอ้ด่านนี้มันจะได้ไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมอยากจะทดสอบเหมือนกันนะ ถ้าแบบ ไปเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย อยู่ดีก็เข้าไปเล่นด่านแรกด่านไก่ๆคนเดียวเลย อะไรเงี้ยมันจะผ่านไหม ได้ตัว common หน่วยรบกีดิวมาอย่างนั้นล่ะ มันใช่ไหมเนี่ย นี่มันลูกกระจอกฟิตเตอร์นี่ว่า เอาละครับตอนนี้ ผมก็คิดว่ามันผ่านง่ายเกินไป ผมจะลองไปท้าทายคนเดียวดู โอ้โห ดูดิ ผมผ่านเวลถึง6มาแล้ว มันก็แจก เขาเรียกว่าแจกเพชรมา125งั้นเหรอ มันต้องใช้เพชรในการสุ่มสินะ summon เป็น summon ได้ประมาณ3ครั้งอ่ะ แล้วตังค์ผมก็จะหมด หรือว่าจะเก็บไว้ 450 ทีเดียว หรือว่ายังไงดีวะเนี่ย 450 ทีเดียวมันก็จะถูกลง แต่ลองดูแล้วกัน โกคูมาแล้ว ปั๊บ อู้อันนี้มันเรื่องในบีดนี่หว่า ที่มันยิงตะกั่ว ยิงตะกั่วธนูอ่ะใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เอาละ ตอนนี้ มันถึงเวลาแล้วทุกคน ที่เราจะลองไปไฟคนเดียว แม้ว่าเราจะเวล4แล้วก็ตามนะ เฮ้ยตัวละครที่มันค่อนข้างจะดี มันก็ โอ้ มันต้องหาหน่วยรบกินนิวอีก3ตัวเพื่อเป็นโกคูร่างอัปเกรด และผมก็วิ่งทิ้งทุกคนมาอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไม่เขายังไม่ตามมาใช่ไหม ผมก็กำลังคิดในใจว่า ถ้าผมเข้ายานคนเดียวเนี่ย แล้วก็ไปกระทืบคนเดียวเนี่ย มันจะรอดหรือเปล่า เอาละ ยังไงชีวิตคนเรามันก็ต้องพึ่งแต่ตัวเองเท่านั้นนะเขาเรียกว่าช่วยตัวเอง มันจะคนละเรื่อง ก่อนอื่น ผมก็จะลองด่านแรกก่อนละกันเผื่อมันจะผ่านไหม เรามาดูกันนะฮะ มาอะไรทำไมออกข้างนอก นี่สตาร์ทปุไปเลย ไม่เห็นไปเลยหรือว่ามันรอนับถอยหลัง ตอนนี้ผมกดสตาร์ทปุไปแล้ว แล้วก็ถึงเวลาออสตุยเป็นการวาร์ปเข้า map แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย และหายนะของผมก็กำลังจะมาถึง ผมไม่รู้ตัวเองเลยว่ามันอันนี้ด่านแรกมันยากหูฉีกขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวผมก็วางตาม step ผมจะเน้นเป็น ไม่ใช่เน้นโกคูนะ เน้นเป็น นารูโตะทำไมคุณนึกชื่อออกยากจังวะ เรียกนารูโตะง่ายๆก็ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์อีกอะเฮ้ย เอาเลยครับ เราจะเรียกเป็นนารูโตะแล้วกัน ตอนนี้ทงโกคูกำลังชาร์จพลังขี้เต่าของเขา แล้วก็ปล่อยเบ้าหน้าทีละนัด แต่รู้สึกว่ามันขัดใจว่ามันช้าเหลือเกินอานารูโตะไปวางไว้ มันก็ค่อนข้างจะปาไว มันปาแบบซอยถี่ยิบยิบ เหมือนทำงานไวของพี่ตู่ที่ไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ นารูโตะกับอันนี้มันเหมือนป้อมกระตูบอย่างนั้นแหละ มันทำงานไม่ค่อยเข้าขากันอีกตัวหนึ่งก็ขยันผิดปกติ อีกตัวมันก็ช้า ผิดปกติไปเลยแต่ขยันในทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะดูดิโอ้ปลาแบบรัวๆรัวๆโหแม่งเกือบแตกกันเลยทีเดียวโอ้ดูปลาไปแล้วก็ ปิ้วปลาไปแล้วก็ปิ้วโอเค ถือว่าค่อนข้างจะ OP ถือว่า OP มากๆดูดิฮะผมก็ตั้งรัวๆโอ้เว็บที่4ผ่านไปแบบโคตรไว ผมรู้สึกว่าทำไมผมดึงแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วก็ปาไปอย่างต่อเนื่องจับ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 นี่แหละ ที่แหละที่โลกเราคู่ควรนี่แล้วก็ปาอย่างนี้นารูโตะแบบเต็มหน้าเลยผ่านมาได้นี่ให้200เลย200กีบแล้วกันนะช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวแล้ว นะครับตอนนี้ก็ปาไปก่อนโจะแจะโจะแจะหุ้ยตัวนี้มันอึดนะเนี่ยมันคือบอสเหรอเฮ้ย มันผ่านป้อมปราการไปแล้วจิบหายแล้วต้องเก็บเงิน300เพื่อวิ่งไปบักดักด้านหน้า เร็วอย่าให้มันผ่านเข้าบ้าน อย่าให้มันผ่านเข้าประตูหลังเราได้นี่เอาคูไปวางไว้ข้างบนลอยเลยลอยเลยลูกลอยเลยอ้าววางตันได้8ตัวชิบหายละ รอโกคูชาร์จแล้วก็ฉีดตัวที่หลงแต่ว่า โอ้โหมันมาเยอะมันเป็นบอสด้วยตัวแดงมันเดินไวเฮ้ยตัวแดงมันเดินไวดูดิแต่มันบางอยู่หนูลูกกีนิวอย่างนั้นเหรอไม่ใช่กีนิวอันนี้เป็นลูกกระจอกชัดๆครับตอนนี้ก็ลุมกระทืบไปอย่างหนุกหนานและหนาหนมอยู่เดี๋ยวผมก็อัปเกรดนารูโตะแบบ ยาวๆอัปเกรดนารูโตะก่อนเพราะให้มันซอยถี่ได้รวดเร็วเพราะว่าไม่อย่างนั้นบ้านเราบึ้มแน่ ตูดบ้านเราบึ้มแน่ เขาเรียกว่าหลังคาบ้านเราอาจจะระเบิดก็ได้ เพราะไอ้บักหัวโตนี้มันมีระเบิดฝังตูดอยู่ทุกตัว แล้วก็ต้องกำจัดมันให้มันหมดซากถ้ามันเข้าไปปุ๊บ บ้านแล้วก็ระเบิดทันทีเพราะมันมีระเบิดปักตูดอันนี้ที่ผมบอกไปแล้วรอบที่2แล้วนะ อันนี้ก็ปาไปรัวๆครับ ฉีดพลังเต่านี่ที่โคตรขัดใจจริงๆแล้วถ้าผมไม่เล่นคูณ2เนี่ยโคตรช้า บอกเลยว่าโคตรช้าเลย นะตอนนี้ก็ซอยที่เงินผม500 600แล้ว เฮ้ยเงินเพิ่มไวแล้วเราก็อัพรัวๆอัพนารูโตะรัวๆครับ โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วมันเริ่มซอยออกจากฐานด่านที่9แล้วเริ่มตึง เริ่มตึงโอ้โอ้โอ้มันเริ่มตึงอย่างนั้นเหรอ แล้วเรามานั่งลุ้นอะไรมัน <laughs> นั่งลุ้นตัวละคร ว่าไม่ให้มันผ่านด่านไปได้นะครับตอนนี้ตัวละครเราก็ลุมกระทืบอันนี้ด่านที่1นะเนี่ย มันผ่านยากจังวะเฮ้ยถ้าด่านต่อไปนี่กูไม่เละเป็นคลี่เลยล่ะเอาจริงดิ โอ้ด่านที่1นี่สุดแสนจะจัดจ้านย่านมะขามเพราะว่า เล่นคนเดียวยังไม่ผ่านนี่ไปเล่นเกมอะไรดีวะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหดูปลาดาวกระจายแบบรัวๆจริงๆครับ จับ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 นี่ไปวางไว้ตรงนี้ต่อ โอ้ไม่นะ โอ้โหกำลังตอนนี้พ่นมือออกมาแล้วครับเพราะว่าอัพเต็มแล้วอัพแม็ก เป็นการมือที่กระทุ้งตูดแบบรวดเร็วโอ้ ปล่อยมือกระทุ้งตูดอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่ด่าน12ผมก็จะแตกพ่ายแล้วมันวิ่งไว มันวิ่งไวเหลือเกิน โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยโกคูยิงมันยิงมันโอ้โหมึงชาร์จนานเกินมือไหลประโยชน์จริงไหลประโยชน์สุดๆมันแหกประตูหลังบ้านเราไปแล้วไม่อันนี้คือด่านที่1ใช่ไหมโอ้โหเวฟ13กูจะแหกแล้วตูดกูเนี่ยแหก What the fuck? โอ้โห ยากเชี่ย ตอนนี้นะครับผมก็หาทางร่วมมือกับเพื่อนฝูงที่มันวาร์ปตามเข้ามานะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ ผมจะเรียกมันว่าบักหำดำแล้วกันตุ้ยเอาละครับตอนนี้ ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าไป กาสองคนนี้อาจจะไหวก็ได้อะนะอาจจะไหว ทำไมนั่นเหรอเพราะผมคิดว่า ผมได้ตัวละครใหม่ที่มันแพงกว่ามาแล้วนะ แต่ความคิดของผมนั้น ผมจะสอยตัวระยะไกลอย่างเดียวเอานารูโตะออกไปมันจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ตัวซอยไกลนี้มันก็รัวเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องวางไว้บนเขาหมดเลยนะ เรามาเดากันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ตัวของเขานั้นวางข้างล่างได้แต่ผมชอบอยู่บนเขานะที่ไม่ใช่เราเอาเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะ วางโกคูไว้ตรงนี้ โกคูอีกแล้วเหรอตัวขัดใจนี่มันแย่จริงดูดิครับเขามีตัวละครที่โคตร OP นั่นก็คือ ลูฟี่ OP อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ลูฟี่ก็กำลังหมัดยืนยังหยุยกระทืบรัวๆเข้าเบ้าหน้าโอ้โหมันตึงกันนะเฮ้ยสองคนนี่ไม่ผ่านไม่รู้ทำอะไรแดกแล้วเนี่ยแต่คนเดียวยังไม่ผ่านนะคิดดู อะไรกันเนี่ยพี่จินปะเนี่ย ผมไม่ใช่พี่จินครับผมคือไก่ทอด <laughs> ผมก็พิมพ์ไปภาษาอาหรับที่ชาววัยรุ่นเขาคุยกันนะผมก็ไม่อยากจะบอกอะไรเยอะแต่การพิมพ์นั้น ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรถ้าผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ดูดิฮะโอ้ เฮ้ยลูฟี่ก็ตีช้าอยู่นะลูฟี่มันตีช้าอยู่นะโอ้กลัวเขาจะน้อยใจผมจะพิมพ์อะไรไปดีนะแต่ตอนนี้ผมต้องวางขัดขวางก่อนเพราะว่าไอตัวยิงระยะไกลผมก็ เร็ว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 เกิน ผมกำลังบอกเขาว่าตัวละครที่ผมเอามานั้น มันมีแต่ตัวบนเขา ทำไมมึงไม่เอานารูโตะมาด้วยวะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่าตัวบนเขานั้นมันก็ยิงรัวเหมือนกันนะไม่ต้องพึ่งนารูโตะก็ได้หรือเปล่าหมายถึงเอาตัวอะไรมาเหรอ เออใช่ไหม เขาแกะภาษาผมออกด้วยเหรอ อันนี้คือภาษาวัยรุ่นอาหรับเขาคุยกัน โอ้โหนายนี่มัน สุดยอด สุดยอดปรมาจารย์แต่ตอนนี้กูว่ากูจะแพ้แล้วแหละเฮ้ยเพิ่งเว็บ5จะแพ้กันแล้วแหละ ไวเกินหรือว่ามันโหดตามจำนวนคนวะ ยิ่งคนเดียวจะชิบหายอยู่แล้วอันนี้สองคนยิ่งยากกว่าเดิมนี้หรือเปล่าต้องมีเดอะแบกกันเหรอเวลเยอะและคนที่ไม่มีเพื่อนมันจะเล่นยังไงวะถามจริง สุ่มตัวละครแล้วไปกระทืบงั้นเหรอหรือว่าอะไรกันเนี่ย มันก็ต้องมาลงก่อนถึงจะเอาตังค์ไปสุ่มดิใช่ไหมโอ้โหโคตรแย่ แย่สัตว์ ตอนนี้เขาอัพโกคูเป็น ข้างซุปเปอร์ไซย่า ตัวแดงแล้วเพื่อปล่อยพลังขึ้นเต่าที่สุดแสนจะรุนแรงแต่ว่ามันปล่อยช้ามาก แต่ว่าผมอัพตะกั่วเต็มแล้วกลายเป็นตะกั่วหยอดฟ้าแบบโคตรรวดเร็วดูดิฮะ ยิงขึ้นฟ้าแล้วก็กลายเป็นเม็ดพริกที่ตกลงใส่หัวนั่นมันครีไม่ใช่เหรอ <laughs> ยิงเข้าไปแล้วป๊าบกลางอากาศกระจายเป็นเม็ดพริกแสบหัวจะเลยทีเดียวเรียกว่าแสบหัวแล้วก็ยอมจำนนนะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว โหเริ่มออกมารัวๆแล้ว เริ่มแย่แน่ ถ้าถึงจังหวะนี้แล้วมันหลุดมาได้เนี่ยงานเข้าแน่นอน บอกคำเดียวว่างานเข้า เขาบอกว่าอะไรนะจากไก่ไปเทพอย่างนั้นเหรอตอนนี้น่าจะจากไก่ไปไก่แล้วอ่ะ โอ้โหแย่สุดๆดูดิฮะเป็นการยิงตะกั่วที่สุดแสนจะยาวนานและเบาหวิวมาก เฮ้ย ไม่เอาน่าไม่น่าจะแพ้มั้งแบบที่9ก็จะเห็นชะตากรรมชีวิตแล้วว่า ไม่น่าจะไหวอะนะ มาดูกันว่าเราจะแตกเว็บที่เท่าไหร่เฮ้ยตะกั่วยังไหวอยู่ตะกั่วยังไหว โอ้ยิงตะกั่วแบบขึ้นฟ้าแบบรัวๆครับตอนนี้ผมก็กำลังอัพรัวๆอัพรัวๆแต่ตังค์ไม่ไหวติงตังค์อัพไม่ทันตังค์ไม่ทันครับตอนนี้เอาละครับตอนนี้ผมจะทำยังไงดี ระยะการยิงนั้นมันค่อนข้างจะ สั้นอยู่นะสั้นสัตว์เลย หรือว่าเราจะขายโกคูแล้วไปสลับโกคูไว้ตรงกลางแล้วก็ไว้ข้างหน้าแบบนี้ โอ้มันก็จะ อะไรกันเนี่ย เลยการยิงตะกั่วเว็บที่11ก็จะแห้งแล้ว เว็บที่11ก็จะแห้งแล้ว โอ้แย่ชะมัดแย่ชะมัดเว็บนี้มันแข็งแกร่งเกินไปเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงกระหม่อมนี่แน่เผื่อมันจะหลุดหลงไปแล้วเราสามารถเก็บได้ทันท่วงทีแต่ว่าไอ้เขียวนี่มันอึด โอ้โหเขาบอกว่าจะดูโค้ดให้ผมแป๊บหนึ่งเฮ้เกมนี้มันมีโค้ดด้วยสินะมันก็มีทุกเกมนี่หว่าถ้าผมใส่โค้ดแล้วผมจะเป็นเทพในชั่วพริบตาหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้ เป็นการยิงตะกั่วไปแบบรัวๆก่อน โอ้โหสะใจไว้โจจริงๆเลยนี่ยิงไปยิงไปยิงไปโอ้โหไม่ไหวว่ะ12มันจะหลุดขอบไปแล้วขนาด12แล้วเนี่ยไอ้ตายเถอะโอ้ตอนนี้นกกระไก่ก็เรากำลังงมเพราะว่ามันจะแตกแล้วชิบหายหลุดไปแล้วมันจะหลุดไปแล้ว มันเป็นอะไรที่โอ้โห ไม่นะ ไม่ ตัวละครเขาบอกว่าไอ้ชิบหายเอากันไม่ลงแล้ว เอากันไม่ลงแล้วมันออกมาเยอะจัดอันนี้ wave 13นะเนี่ย wave 13เฮ้ยมันหลุดไปแล้วไม่นะ โอ้ลูฟี่กำลังเก็บงานลูฟี่กำลังเก็บงานอยู่อดใจรออดใจรอลูฟี่แป๊บโอ้โหแย่จะบัดเลยลูฟี่นายได้ใจฉันไปเลย โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วลูฟี่ wave 14นายไหวหรือเปล่านายไหวหรือเปล่าโอ้โหกำลังต่อยรัวปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดูแต่ละเลือดมันสิมันแทบจะไม่ไหวแล้วลูฟี่บอกว่าตูดผมจะบานแล้วพี่อย่ากดข้ามอ่ะกดข้ามหน่อยวะ ไม่ทันละ คืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจโอ้ผมตั้งข้าม wave ไว้หรือเปล่าวะ ใช่ป่ะผมข้าม wave ไว้เดี๋ยวผมไม่รู้เรื่องนะเกี่ยวไหมเนี่ยผมลองปรับออกก่อนแล้วกันอาจจะ EP หน้านะ EP นี้ก็ตูดแหกไปก่อนนะใช่ไหม ระเบิด ค่อย
Te llamo para que vaya a recoger la paellera. Y me acuesto el sur, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya está. Jesús. Jesús. Había subido la mar y encontré una paella.
What the fuck?